เป็นไงแล้วพ่อหนุ่ม ไหนดูหน่อยแผลอะ ไหนดูสิ นี่ไงมันเวอะหวายเนี่ย โอ้ เป็นยังไง หืม วันนี้อยู่ในคอกไม่ต้องออกไป เข้าใจไหม ไอ้ไลท์มันบอกแล้ว ไลท์มันบอกว่าปีนออกไปข้างนอกใช่ไหม ฮะ ไลท์มันบอกว่าปีนออกไปข้างนอกใช่ไหม ห้ามปีนออกไป เข้าใจไหม ฮะ รู้เรื่องไหมเนี่ย ทำหน้าตา นี่แหละ กินฟางแห้งเนี่ย อยู่ข้างในเนี่ย ห้ามออกไปไหน วันเนี้ยงดทำโทษ ไม่ต้องออกไปข้างนอก เข้าใจไหม เนี่ยอยู่กับลูกไก่เนี่ย ไม่ต้องไปไหนเลย จะได้หายแผลอะ เนี่ย เดี๋ยวทายาให้ เข้าใจไหม